สวัสดีทุกคนทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมและรับฟัง LifeStyleBy ตุ๊กค่ะ คลิปนี้เราพามาทำความรู้จักนะคะ สาระดีๆ ทำความรู้จักประโยชน์ดีๆนะคะสรรพคุณเด่นๆจากนี่เลยนะคะส้มโอที่เนี่ยเราเราท่านๆค่ะรู้จักกันมานานเลยนะส้มโอ ผลไม้วิตามินซีสูงด้วยนะคะ กับการ หลากสรรพคุณต้านโรคด้วยเนี่ยค่ะสี่คุณประโยชน์เด่นของส้มโอค่ะ ป้องกัน ตับนะคะจากสารพิษเนี่ยต้านเชื้อจุลินทรีย์ รักษาโรคเบาหวานลดอาการเกิดโรคหัวใจและ หลอดเลือดนะคะจริงๆแล้วผลไม้นะคะในไทยนะผลไม้แต่ละชนิดเขาก็มีในเรื่องของ ตัวเด่นๆนะคะสรรพคุณเด่นๆนะ อยู่แล้วแหละนะคะเดี๋ยวนี้ส้มโอมีหลากหลายสายพันธุ์ค่ะเช่นกันนะคะ น่าจะเป็นที่นิยมตอนนี้น่าจะเป็นส้มโอทับทิมสยามแหละใช่ไหมนะคะที่เป็นสี สีทับทิมอ่ะสีแดงๆนะคะส้มโอค่ะประโยชน์ของส้มโอนะคะรับประทานช่วยขับสารพิษในร่างกายได้เนี่ยได้ผลด้วยนะ มีส่วนช่วยลดความเสี่ยงของโรคมะเร็งนะคะ ในตำรายาจีนนะคะเปลือกส้มโอใช้เป็นยาแก้ธาตุไม่ปกติช่วย แก้อาการไอนะคะผสมกับยาหอมด้วยนะคะกับงานวิจัยนะคะหลายๆอย่างในเรื่องของพลังงานก็ให้พลังงานตั้ง สามสิบแปด กิโลแคลอรี่นะคะคาร์โบไฮเดรตนะคะ เก้าจุดหกสอง กรัม เส้นใยก็หนึ่งกรัมนะคะไขมันอีกโปรตีนอีกวิตามิน บี อีกนะคะรวมไปถึงวิตามิน บี สอง ด้วยนะคะหลากหลายสายพันธุ์นะที่เราเราท่านๆรู้จักกันดีนะคะกับส้มโอเป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางในตระกูล เดียวกับส้มนะคะมีผลพื้นเมืองอื่นๆ ก็แต่ละนะคะ แต่ละภูมิภาคก็นะ เรียกชื่อนะครับไม่เหมือนกันไปเหมือนกันนั่นแหละกับผลไม้ทุกชนิดนะคะ ยังไงก็นะก็เป็นพืชเศรษฐกิจอีกอย่างหนึ่งนะคะกับส้มโอนะคะเดี๋ยวนี้น่าจะมีหลายๆสายพันธุ์นะทับทิมสยามอะไรประมาณนี้เหมือนกันกับคิดฟู้ดไหมเคล็ดลับปลูกส้มโอนะคะเปลือกบางนะ รสหวานนะส้มโอสรรพคุณประโยชน์แล้วมีข้อควรระวังด้วยนะคะจริงๆแล้วนะ สายพันธุ์ส้มโอเนี่ยเปลือกสีเขียวนุ่มนะคะ มีแจกเนื้อเอกลักษณ์เนื้อก็จะเป็นสีชมพูมีเมล็ดเนี่ยกินส้มโอให้ตรงตามฤดูกาลนะคะผลไม้หน้าฝนค่ะรสชาติที่สดชื่นนะคะหลายสายพันธุ์เขาก็จะออกเป็น หน้าของเขานั่นแหละนะคะ กับฤดูผลไม้ที่ค่อนข้างจะเยอะนะคะในเรื่องของ ผลไม้นะคะบ้านเราค่ะสะอาดถูกหลักอนามัยเอาว่ากันไปนะคะสัพประโยชน์และสัพประโยชน์ ประโยชน์และโทษส้มโอประโยชน์สรรพคุณเนี่ยค่ะโทษข้อควรระวังนะคะ ก็มีสูงเหมือนกันนะส้มโอมีผลรูปทรงกลมหรือ อ่ารูปแพรเนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลางสิบเอ็ด ถึงสิบเจ็ดเซนติเมตรบริเวณขั้วผลนูนเป็นกระจุกนี่นะคะก็หลายสายพันธุ์นะนี่นะ เป็นกระจุกนะคะผลอ่อนมีสีเขียวผลแก่ก็เขียวอมเหลืองนี่นะคะ ก็น่าจะสุกแล้วเนี่ยเปลือกผลค่อนข้างที่จะหนาหนามากเลยทีเดียวเนี่ย หนึ่งถึงสอง เซนนะคะผลเรียบค่ะมีต่อมน้ำมันมากนะคะหอมด้วยนะคะเวลาปอกเนี่ยนะน้ำมันเขาจะ ออกมานะคะข้างในมีเนื้อเยื่อสีขาวหรือสีชมพูค่ะลักษณะเยื่อนุ่มนะคะรสหวานขมเล็กน้อยค่ะภายในผล มี ช่องๆด้วยนะคะกั้นด้วยแผ่นใหญ่บางๆนะคะเพราะเราจะกินเราก็ต้องแกะใหญ่ออกทีหนึ่งหรือจะกินเลยเนี่ยกินเลยกินส้มโอนั่นแหละนะคะก็เนี่ยค่อนข้างที่จะ คุณค่าทางโภชนาการก็เยอะเหมือนกันนะส้มโอร้อยกรัมให้พลังงานสามสิบแปดแคลอรี่เลยนะคะ คาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันใยอาหารแคลเซียมธาตุเหล็กฟอสฟอรัสโพแทสเซียมโซเดียม แมกนีเซียมสังกะสี แมงกานีสวิตามินซี โอ้โหวิตามินซีสูงนะคะตั้งหกสิบเอ็ดมิลลิกรัมโน่นนะคะส้มโอควรรับประทานตอนท้องว่างนะคะเนื่องจากมีวิตามินซีสูงค่ะอาจจะ อ่าส้มโอไม่ควรทำให้อ๋อไม่ควรรับประทานตอนท้องว่างเนื่องจากมีวิตามินซีสูงอาจจะก่อให้เกิดการระคายเคืองในกระเพาะอาหารโดยเฉพาะผู้ป่วย ที่มีปัญหาเรื่องแผลในกระเพาะอาหารหลีกเลี่ยงการรับประทานตอนท้องว่างค่ะรวมถึงส้มโอที่มีรสชาติเปรี้ยวจนเกินไปก็จะเปรี้ยวๆขมๆหรือว่าหวานนะคะแล้วแต่แล้วแต่สายพันธุ์นะ ก็ลดความเสี่ยงจากโรคหัวใจบำรุงตับรักษาเบาหวานลดอาการเบื่ออาหารนะรักษาเลือดออกตามไรฟันนะช่วยเพิ่มภูมิต้านทานให้ร่างกายนะบำรุงรักษาดวงตาด้วยนะคะระบบขับถ่ายดีด้วยนะคะกินเยอะๆค่ะระบบขับถ่ายจะได้ดีเนี่ยย่อยอาหารต้านอนุมูลอิสระคุมน้ำหนักนะคะ รักษามะเร็งได้ด้วยนะคะเปลือกส้มโอก็สามารถเป็นยาสารพัดประโยชน์นะคะ บางก็ใช้เป็นส่วนของยาหม่องนะนี่เขาเอาไปทำเป็นยาหม่องเป็น จุดไล่ยุงก็ได้นะคะช่วยบรรเทาอาการวิงเวียนหน้ามืดตาลายใจสั่นนะคลื่นเหียนอาเจียนนะคะลมพิษมุนันละนะคะสุขภาพ เมนูสุขภาพที่ทำจากส้มโอจะมียำส้มโอนะ อร่อยด้วยนะคะส้มโอเหมาะสำหรับนำมาประกอบอาหารประเภทยำและเมี่ยงที่มีรสชาติเฉพาะตัวนะฮะยำส้มโอกุ้งสดเนี่ยนะเมี่ยงส้มโอไก่กรอบอะไรทำนองนี้เนี่ยอร่อยนะคะส่วนข้อควรระวังก็มีเหมือนกันนะรับประทานเพื่อสุขภาพก็มีข้อควรระวังนะคะไม่ควรรับประทานบ่อยเกินไปรับประทานบ่อยไม่ได้ค่ะเพราะว่าราคามันค่อนข้างสูงนะ รับประทานบ่อยไม่ได้นะจ๊ะผู้ป่วยหรือผู้ที่กินยาบางชนิดเนี่ยค่ะก็จะแพ้ได้นะผู้ป่วยตับและไตก็ควรที่จะระมัดระวังค่ะแม้ยังไม่พบการศึกษาทางโทษหรือพิษจากการรับประทาน ก็ควรที่จะต้องระวังด้วยนะคะการรับประทานมากเกินไปก็อาจทำให้เกิดผลข้างเคียงนะคะกินไม่เกินวันละหนึ่งลูกว่างั้นนะ กินไม่เกินวันละหนึ่งลูกว่างั้นนะคะก็แล้วแต่จริงๆแล้วก็กินได้ไม่เยอะหรอกค่ะนะคะน่าจะประมาณ ชิ้นหรือสองชิ้นประมาณนั้นนะนะกับส้มโอนะคะสาระดีๆค่ะนำมานะคะแบ่งปันกับทุกๆคนที่เข้ามาสดับรับฟังนะคะน่าจะเป็นประโยชน์นะคะกับท่านที่เข้ามารับฟังนะคะขอบคุณที่เข้ามารับฟังนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสาระอะไรนั้นนะคะรอติดตามแล้วกันนะคะโชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีค่ะ